ด่วนสะเทือนโลก ภาพจริงนาที F-16 ไทยเปิดฉากโจมตีฐานทัพกัมพูชารอบที่ 3 ได้ถูกเผยแพร่ออกมาแล้วทั่วโลกออนไลน์เสียงกัมปนาทจากแรงระเบิดทำเอาท้องฟ้าเหนือชายแดนสว่างวาบราวกับสายฟ้าฟาดกลางคืนอาคารสิ่งปลูกสร้างในค่ายทหารพังราบไปต่อหน้าต่อตาเสียงหวีดร้องของทหารที่หนีตายปะปนกับเสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่ดังก้องอยู่บนฟ้าคลิปวิดีโอที่หลุดออกมาถูกแชร์ไปอย่างรวดเร็วมีคนดูนับล้านภายในไม่กี่ชั่วโมงขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่านี่คือการโจมตีที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การทหารระหว่างสองชาติ ที่ทำให้ประชาคมโลกจับตาไทย กัมพูชาแบบไม่กระพริบตารอบการโจมตีครั้งที่ 3 นี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆอย่างสิ้นเชิงเพราะกองทัพอากาศไทยได้วางแผนอย่างรอบคอบมีการส่งฝูงบินหลายลำบินเข้ามาในเวลาเดียวกันเพื่อสร้างแรงกดดันสูงสุดต่อกองทัพกัมพูชาระเบิดลูกแล้วลูกเล่าถูกโปรยลงใส่เป้าหมายจนทำให้ฐานทัพทั้งแถบพังราบไม่มีเหลือนักข่าวต่างประเทศหลายสำนักบรรยายตรงกันว่านี่ไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดาแต่คือการกวาดล้างอย่างแท้จริงภาพที่ปรากฏคือเปลวไฟสูงนับ10 เมตรพวยพุ่งขึ้นฟ้าเศษซากกระจัดกระจายไปทั่วรัศมีหลายกิโลเมตร และสร้างบรรยากาศความหวาดกลัวไปทุกหนแห่งความแตกตื่นเกิดขึ้นทันทีเมื่อเสียงระเบิดดังก้องสะท้อนข้ามพรมแดนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากพื้นที่สู้รบต่างรีบหนีเอาชีวิตรอดบางคนเล่าว่าพื้นดินสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหวขณะที่ควันดำทะมึนคลุมท้องฟ้าไปทั่วทั้งบริเวณรถพยาบาลและหน่วยกู้ภัยต้องรีบเข้าพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจำนวนมากที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังแต่ภารกิจก็เต็มไปด้วยอุปสรรคเพราะเสียงระเบิดยังดังขึ้นต่อเนื่องความตึงเครียดที่แผ่ปกคลุมทำให้สถานการณ์ครั้งนี้น่ากลัวเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดใน ขณะเดียวกันภาพถ่ายทอดสดจากสื่อสากลก็แพร่กระจายไปทั่วโลกทันที CNN BBC และ Al Jazeera ต่างเปิดภาพนาทีระเบิดถล่มค่ายกัมพูชาแบบเต็มจอเสียงผู้สื่อข่าวแทบจะพูดไม่ออกเมื่อเห็นความพินาศตรงหน้าคำว่าพังราบถูกย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกบนหน้าจอความเสียหายครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างแรงสะเทือนให้กับกัมพูชาแต่ยังสะท้อนถึงความร้อนแรงของสถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศเร่งประชุมฉุกเฉินเพื่อประเมินว่าการโจมตีครั้งนี้จะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบหรือไม่กัมพูชาออกแถลงการทันทีหลังเหตุการณ์ว่าการโจมตีครั้งนี้ คือการรุกรานอย่างชัดเจนและสาบานว่าจะตอบโต้กลับอย่างสาสมเสียงประกาศจากผู้นำทหารกัมพูชาดังก้องไปทั่วประเทศว่าเลือดเนื้อของทหารที่สูญเสียจะต้องไม่เสียเปล่าภาพประชาชนกัมพูชาที่โกรธแค้นเดินขบวนบนถนนถือป้ายล้างแค้นกลายเป็นกระแสที่แพร่กระจายไปทั่วขณะที่บรรยากาศในประเทศเต็มไปด้วยความเครียดและความโกรธเกรี้ยวนักวิเคราะห์เตือนว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการปะทะที่ยืดเยื้อยิ่งกว่าเดิมไทยเองก็ไม่ยอมถอยกองทัพประกาศว่าการโจมตีรอบที่3เป็นเพียงการป้องกันตัวและการตอบโต้ที่จำเป็นเสียงจากรัฐบาลไทยย้ำว่าไทยจะปกป้องอธิปไตยและเกียรติภูมิของชาติอย่างเต็มที่ทำให้กระแสชาตินิยมในประเทศพุ่งสูงขึ้นทันทีประชาชนจำนวนมากออกมาโบกธงชาติและตะโกนสนับสนุนทหารขณะที่บนโซเชียลมีเดีย #F16 ไทยถล่มค่ายเขมรติดเทรนด์อันดับหนึ่งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงความดุเดือดครั้งนี้ไม่เพียงแต่เกิดในสนามรบแต่ยังปะทุขึ้นในโลกออนไลน์อย่างร้อนแรงไม่แพ้กันเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทั่วโลกดังก้องไม่หยุดหลายประเทศแสดงความกังวลว่าการโจมตีซ้ำๆของไทยจะยิ่งทำให้ความตึงเครียดบานปลายสหประชาชาติเรียกประชุมด่วนเพื่อหาทางยุติสงคราม มาก่อนที่ทุกอย่างจะเกินควบคุมแต่นักการทูตหลายคนยอมรับว่าทั้งสองฝ่ายยืนกรานแข็งกร้าวจนแทบไม่มีพื้นที่ให้เจรจาโลกจึงตกอยู่ในความเงียบงันที่ปกคลุมด้วยความหวาดกลัวเพราะหากการปะทะรอบที่ 4 เกิดขึ้นจริงผลลัพธ์อาจเลวร้ายยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้บรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารชี้ว่าการโจมตีรอบที่ 3 นี้ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลเพื่อสร้างความเสียหายเชิงยุทธศาสตร์กับกัมพูชาโดยตรงเป้าหมายหลักคือทำลายคลังอาวุธและระบบสื่อสารของฐานทัพซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการรบเมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกทำลายกัมพูชาจะสูญเสียศักยภาพ พอในการตอบโต้ทันทีและต้องใช้เวลานานหลายปีจึงจะฟื้นฟูได้นี่คือการโจมตีที่ไม่ใช่แค่เพื่อโชว์พลังแต่คือการทำลายขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามอย่างแท้จริงแต่ท่ามกลางความหายนะก็มีภาพมนุษยธรรมที่สะเทือนใจไม่แพ้กันเด็กเล็กและผู้หญิงจำนวนมากต้องหนีเอาชีวิตอดท่ามกลางเสียงระเบิดที่ดังไม่หยุดผู้สูงอายุหลายคนไม่สามารถวิ่งหนีได้ทันจนต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าสงครามไม่ได้เลือกเป้าหมายมันทำลายทั้งทหารและผู้บริสุทธิ์ไปพร้อมกันสังคมโลก รีบเรียกร้องเสียงดังขึ้นให้หยุดการโจมตีก่อนที่จำนวนผู้เสียชีวิตจะเพิ่มสูงขึ้นจนควบคุมไม่ได้ขณะเดียวกันตลาดหุ้นและเศรษฐกิจในภูมิภาคก็เริ่มสั่นคลอนทันทีนักลงทุนเร่งถอนเงินออกจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่าเงินกัมพูชาดิ่งลงอย่างรวดเร็ว ส่วนค่าเงินบาทก็เผชิญแรงกดดันมหาศาลราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นในตลาดโลกเพราะผู้คนแห่หาที่หลบภัยทางการเงินนักวิเคราะห์เตือนว่าหากสถานการณ์ไม่สงบลงภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเศรษฐกิจทั้งภูมิภาคอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยครั้งใหญ่นี่คืออีกหนึ่งผลกระทบที่มาพร้อมกับเสียงระเบิดของ F-16 ไทยในรอบการโจมตีครั้งล่าสุดสื่อกัมพูชารายงานด้วยความตื่นตระหนกว่าฐานทัพที่ถูกถล่มในรอบที่ 3 นี้ถือเป็นหนึ่งในศูนย์บัญชาการหลักของกองทัพเขมรมีการเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำค่าจำนวนมากรวมถึงระบบเรดาร์ตรวจจับภัยทางอากาศที่เพิ่งติดตั้งใหม่ไม่กี่เดือนก่อนแต่ทุกอย่างกลับพังพินาศภายในเวลาไม่กี่นาทีภาพดาวเทียมที่เผยแพร่แสดงให้เห็นพื้นที่กว้างใหญ่ที่เคยเป็นฐานทัพกลายเป็นแค่เศษซากและเถ้าถ่านสร้างความสะเทือนใจไปทั่วโลกว่าศักยภาพของกัมพูชาถูกทำลายไปเพียงชั่วพริบตาสิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกช็อก มากยิ่งขึ้นคือการที่กัมพูชาแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะเปิดสัญญาณเตือนภัยก่อนระเบิดตกลงมาการโจมตีครั้งนี้รวดเร็วและแม่นยำราวกับคำนวณไว้ทุกเสี้ยววินาทีทำให้มีทหารจำนวนมากเสียชีวิตทั้งที่ยังอยู่ในที่พักบางคนเล่าว่าพวกเขาแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินมาใกล้ๆด้วยซ้ำจู่ๆก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่คล้ายฟ้าผ่าสร้างความเสียหายเกินกว่าจะบรรยายได้นี่คือการโจมตีที่หลายคนบอกว่าไม่ต่างอะไรกับฝันร้ายขณะเดียวกันภาพที่ประชาชนในพื้นที่ถ่ายไว้ด้วยโทรศัพท์มือถือกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่เผยให้โลกได้เห็นความโหดร้าย ห้างแท้จริงเสียงกรีดร้องของผู้บาดเจ็บเสียงระเบิดที่ดังซ้ำและซ้ำอีกและภาพของกองไฟที่ลุกโชนปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้ชมหลายคนแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่คลิปเหล่านี้แพร่ไปทั่วโซเชียลมีเดียในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดบางคนเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันทีในขณะที่อีกฝ่ายกลับยกย่องว่านี่คือพลังแสนยานุภาพของไทยที่ไม่อาจปฏิเสธได้ทหารกัมพูชาที่รอดชีวิตออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่าพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเผชิญกับการโจมตีที่รุนแรงและโหดเหี้ยมขนาดนี้หลายคนสูญเสียเพื่อ อนร่วมรบไปต่อหน้าต่อตาบางคนต้องกอดร่างเพื่อนที่สิ้นใจในกองเพลิงภาพเหล่านี้ถูกสื่อกระจายออกไปทั่วโลกกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสูญเสียที่เกินกว่าจะเยียวยานักวิเคราะห์เตือนว่าความโกรธแค้นในใจของทหารกัมพูชาอาจถูกเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันให้ตอบโต้ครั้งใหญ่ในไม่ช้าในกรุงเทพรัฐบาลไทยจัดแถลงข่าวใหญ่ทันทีเพื่อยืนยันว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นมาตรการป้องกันตนเองและย้ำว่าไทยไม่ได้ต้องการทำสงครามเต็มรูปแบบแต่จะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตยของชาติผู้นำกองทัพอากาศไทยยังยกย่องนักบิน F-16 ว่าเป็นวีรบุรุษผู้ปกป ป้องผืนแผ่นดินคำพูดเหล่านี้ถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ และทำให้บรรยากาศชาตินิยมในไทยยิ่งพุ่งสูงขึ้นทันทีประชาชนจำนวนมากออกมาโพสต์ข้อความสนับสนุนอย่างล้นหลามกระนั้นก็ตามนักวิชาการและนักสิทธิมนุษยชนหลายฝ่ายกลับมองต่างออกไปพวกเขาเตือนว่าการโจมตีที่ทำให้พลเรือนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากอาจทำให้ไทยถูกประณามจากนานาชาติและเสี่ยงถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจภาพเด็กเล็กที่ร้องไห้ในซากปรักหักพังถูกแชร์ไปทั่วโลกพร้อมคำถามว่าใครคือผู้รับผิดชอบต่อชีวิตผู้บริสุทธิ์เหล่านี้เสียงกดดันจากนานาชาติกำลังทวีความรุนแรงขอ อื่นเรื่อยๆทำให้รัฐบาลไทยต้องเผชิญแรงกดดันจากทั้งในและนอกประเทศในเวลาเดียวกันกระแสบนโซเชียลของชาวกัมพูชาก็เดือดพล่านแฮชแท็กภาษาขอมที่หมายถึงล้างแค้นให้เพื่อนทหารขึ้นอันดับหนึ่งทันทีภาพผู้หญิงและเด็กที่สูญเสียคนในครอบครัวกลายเป็นไวรัลที่ถูกแชร์ซ้ำและซ้ำอีกความโกรธแค้นที่สะสมกำลังปะทุอย่างหนักในหัวใจของผู้คนหลายฝ่ายเตือนว่าหากกัมพูชาเลือกตอบโต้แบบเต็มกำลังการปะทะครั้งต่อไปอาจไม่จำกัดแค่ฐานทัพชายแดนแต่ลามเข้าสู่เมืองใหญ่และพลเรือนโดยตรงท่ามกลางความวุ่นวายนี้ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนต่อ ห้างรู้สึกหวาดกลัวว่าจะถูกดึงเข้าสู่สงครามด้วยหลายประเทศเร่งส่งทูตพิเศษมาเจรจากับทั้งสองฝ่ายเพื่อหาทางลดความรุนแรงแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าทั้งไทยและกัมพูชาจะยอมถอยสถานการณ์จึงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและถูกมองว่าอาจกลายเป็นสงครามใหญ่ที่สุดในอาเซียนหากไม่มีการยับยั้งในเร็ววันนักลงทุนทั่วโลกเริ่มมองหาที่ปลอดภัยใหม่ๆเพราะไม่มั่นใจในเสถียรภาพของภูมิภาคนี้ราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกขยับขึ้นทันทีเนื่องจากเส้นทางการขนส่งผ่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจได้รับผลกระทบอย่างหนักหากสงคราม มาบานปลายมากขึ้นนักวิเคราะห์หลายสำนักเตือนว่านี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างสองชาติแต่เป็นภัยต่อเศรษฐกิจโลกบรรยากาศจึงเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความวิตกกังวลในทุกมิติสื่อตะวันตกบางสำนักถึงกับใช้คำว่า World Shaking News เพื่อพาดหัวข่าวนี้บางประเทศเริ่มอพยพพลเมืองของตนออกจากพื้นที่ชายแดนทันทีขณะที่ประชาชนทั่วไปต่างเฝ้ารอดูว่ารอบที่ 4 จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เสียงระเบิดที่เพิ่งเงียบลงยังคงสะท้อนอยู่ในใจผู้คนภาพควันดำที่คลุมท้องฟ้ากลายเป็นสัญลักษณ์ของความตึงเครียดที่ไม่มีใครรู้ว่าจะสิ้นสุดลง เมื่อไรโลกทั้งโลกกำลังจับตาไทยกัมพูชาอย่างไม่กระพริบตา